วันนี้คือผมจะมาสอนทำเกมลูกโป่งนะครับครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาสอนทำวิธีการบังคับและการ สร้างนะครับ นี่ส่วนวิธีการเล่นนะครับ คือการเอาเป้ายิงไป ยิงลูกโป่งได้ครับ หรือจะค้างนี้เลยก็ได้ครับสะดวกแล้วแต่ความสะดวกครับ ส่วนถ้าในตรงนี้ไม่เพิ่มครับ ก็คือตอนนี้กำลัง ในช่วงปรับปรุงอยู่ครับ ส่วนทางด้านของโค้ดของลูกโป่งนี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นโค้ดแรกครับ ซึ่ง โค้ดแรกนี้คือจะงงๆนิดนึงครับ ซึ่งอีกอย่างครับคือ ถ้าเอาโค้ดไปรวมอยู่ใกล้อย่าเอาโค้ดไปอยู่ใกล้เกินเกินครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปรวมกันครับ ผมงั้นไปต่อเลยครับ สองครับ นี่คือ โปรแกรมนี้ นี่คือตัวโค้ดตัวที่สองครับ นี่นะครับ นี่ครับสอง นี่ครับ ตัวที่สามจะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนตัวที่สี่เออไม่มีครับลืมลืม ส่วนนี่คือโค้ดทั้งหมดครับ แต่ ผมขอเตือน
ซูมไปใกล้ซูมไปใกล้
ส่วนของ ผมขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าห้ามเอาไปโค้ดไปอยู่ใกล้จนเกินไปครับ ไม่งั้น จะไปรวมกันมั่วครับ และหลังจากนั้นคือก็ต้องใช้เวลาแยกมา แล้วก็ต้องเอามาทำใหม่ หลายชั่วโมง น่าจะหลายชั่วโมงครับ ซึ่ง